วันนี้เขยภูไทบอกเลยว่ารถติดมากๆท่านผู้ชม เป็นวันทำงานเด้อท่านผู้ชมเด้อเป็นวันอังคารวันที่ยี่สิบห้า มีนาคมสองห้าหกแปด เขยภูไทฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ติชมได้เนาะ รถรถที่วิ่งอยู่นี่คือมาจากสกายวอล์กสาทรเด้อท่านผู้ชม มาจากเซ็นทรัลเวิลด์มาจากสยามพารากอน มาจากสยามสแควร์ เอ็ม บี เค มาแต่เยาวราชเด้อท่านผู้ชมเด้อ วันนี้ก็จะเป็นแยกถนนจันทน์ นราธิวาสเด้อท่านผู้ชมแยกถนนจันทน์นราธิวาสนี่ก็มาจากสวนลุมพินี มาจาก ตลาดสวนลุมสวนผู้เนาะ มาจากตลาดนางดินจีเด้อท่านผู้ชมเด้อนี่ถนนจันทน์ทางนี้เนาะ แต่ทางนี้จะเป็นถนนนราธิวาสเด้อท่านผู้ชมโอ้ รถติดมากๆรถเยอะมากๆเลยท่านผู้ชม ทางนี้มาจากชนทุ่งมหาเมฆเด้อท่านผู้ชมมามาจากถนนจันทน์ถนนจันทน์ตัดใหม่เนาะ โอ้เขาจะให้ดู อันนี้นี่จะเป็นแยก จันทน์นราธิวาสเด้อท่านผู้ชมเด้อ รถติดมากๆเลยโอ้โห กำลังติดนะ ทางนี้ก็มุ่งหน้าไปทาง ไปทางอะไรผาประแดงเด้อท่านผู้ชมเด้อ ไปทางผาประแดงทางนี้เนาะ เราใช้อยู่แยกถนนจันทน์สะพานสาม สะพานห้าเนาะ แยกถนนจันทน์สะพานสามสะพานห้า เด้อท่านผู้ชมเด้อ แยกถนนจันทน์นราธิวาส โอ้ รถติดมากๆ <laughs> โอ้ทางนี้ก็มาจาก มาจากสะพานสามเด้อท่านผู้ชมเดินตลาดสะพานสามมาจาก มาจากเอเชียติกเนาะ โอ้บีบแกเก่งๆโอ้ บีบแกเก่งๆเลยรถสองแถวกับหนึ่งสองห้าหกเด้อท่านผู้ชมเด้อ มาจากรถสองแถวเนี่ยมาจาก นั่นท่าเรือสาทรเนาะ อันนี้ก็เห็นคนเดินเนาะ โอ้ รถติดมากๆเลยท่านผู้ชม โอ้โห บีบแกรัวเลย อันนี้ถนนจันทน์เนาะรถกำลังวิ่งมาเลยท่านผู้ชม โอ้เยอะมากๆจะมีรถเมล์ด้วยเนาะ ตรงนี้ก็รถติดมากๆเลยมาถนนนราธิวาสไฟแดงแล้วท่านผู้ชมไฟเขียวแล้วไปแล้วโอ้ น่ากลัวมากๆ ตรงนี้ก็จะมีคลองเนาะมีคลองน้ำด้วยท่านผู้ชม เดี๋ยวเคยถ้าจะบอกว่าเป็นคลองอะไรเนี่ย น้ำน้ำใสมากเลยวันนี้ นี่ก็จะเป็นคลองเนี่ย ช่องนนทรีคลองช่องนนทรีนนทรี คลองช่องนนทรี พื้นที่เขตสาทรเด้อท่านผู้ชมเด้อ ก็จะเป็นคลองน้ำแบบนี้เลยเนาะ โอ้โห ทางนี้ก็จะมีรถ B บี อาร์ ที เด้อท่านผู้ชมเด้อ ไฟเขียวแล้วเนี่ย รถ บี อาร์ ที ไปแล้วท่านผู้ชมเนี่ย เป็นรถไฟฟ้าเนาะ โอ้สองคันไหลลังกันเลย ไปแล้วท่านผู้ชม สุดยอดมากๆ นี่ อันนี้ก็คันนี้ก็มาด้วยรถ บี อาร์ ที น่าจะใช่เนาะ อันนี้ก็จะเป็น แยก จันทน์นราธิวาสเหมือนกันเด้อท่านผู้ชมเด้อ จันทน์นราธิวาส แยกนี้ก็จะใหญ่มากๆเลยท่านผู้ชม โอ้ รถเยอะมากๆ ทางนี้ก็จะมุ่งหน้าไปสกายวอล์กสาทรเหมือนกันนะท่านผู้ชมเด้อ ไปทางเซ็นทรัลเวิลด์ สยามพารากอน ไปทางนี้เนาะ อันนี้ก็มุ่งหน้ามาจาก ตลาดสะพานสามมาจาก ตอกจัน โอ้เลี้ยวแล้วเลี้ยวแล้วไปแล้วท่านผู้ชมโอ้รถ บี อาร์ ที เนาะ บี อาร์ ที ไปแล้วท่านผู้ชม น่าจะใช่เนาะ สีเหลืองเด้อท่านผู้ชมเด้อ ทางนี้ก็จะรถติดมากๆเหมือนกัน มาจากท่าประแดงทางนี้เนาะ มาจากท่าประแดงเด้อท่านผู้ชมเด้อนี่โอ้ รถติดมากๆก็รถเยอะมากๆเนาะ โอ้เปิดไฟแดงแป๊บเดียวหนึ่ง จันทน์นราธิวาส ก็ใกล้ๆมองเคยไปไทยอยู่นี่แหละท่านผู้ชม เดี๋ยวมาทางนี้ก่อนเนาะ เขตสาทรยินดีต้อนรับเนาะ โอ้ อันนี้ก็เป็นป้อมตำรวจเด้อท่านผู้ชมเดิน <laughs> เดี๋ยวไทยมา ทำคอนเทนต์ให้ดูแยกไฟแดงเนาะ เพื่อว่าจะเบื่อดูอย่างอื่นเนาะแล้วก็ดูแยกไฟแดงไปก่อนเด้อท่านผู้ชมเด้อ <laughs> เพื่อจะสอบแยกไฟแดงเนาะ แยกนี้ก็ จะใหญ่มากๆเหมือนกันเนาะเพื่อไทย ก็อยู่ใกล้ๆแยกไฟแดงนี่แหละท่านผู้ชม เลยๆไปนี่แหละข้ามถนนไปนี่ท่านผู้ชม ก็จะอยู่นี่แหละ แยกไฟแดงเนาะ ทางนี้คลองน้ำคลองน้ำก็ จะยาวมากจากสกายวอล์ก ไปฮอด เขตพูดเลยฮอด สำนักงานเขต ช่องเขตยังเขตยานนาวาเด้อท่านผู้ชมเด้อ นราธิวาสซอยสามสิบคลองอันนี้ไปฮอดพุ่นเลย โอ้ รถก็วิ่งเยอะมากๆเลย ตรงนี้ก็ เชื่อมต่อถนนจันทร์กับนราธิวาสถนนนราธิวาส มันเป็นอันนั้น ตรงนี้ก็จะเป็น ทางนี้ก็จะเป็นสะพานห้าข้ามถนนพังทั้งข้ามอีกถนนฝั่งหนึ่งก็จะเป็น พระรามสามท่านผู้ชมสะพานสาม โอ้วิ่งมาเยอะมากๆเลย รถเยอะจริงๆรถติดมากเลย เคยใช้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ติชมได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ คลิปนี้เคยจะขอลาจบแค่นี้ก่อนขอบคุณครับ